สวัสดีค่ะ วันนี้มินจะมาสอนวิธีการสมัครเครดิตของแอป thisshop นะคะ ก็คือแอปตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ อันสุดท้ายที่เขียนว่า thisshop กดเข้าไปเลย ถ้าเราโหลดมาแล้ว มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเรายังไม่ได้สมัคร เรายังไม่ได้มีวงเงิน กดมาตรงวงเงิน วิธีการสมัครนะคะ กดมาตรงวงเงินแล้วก็สมัครทันที กดไปเลย ล็อกอิน เราจะล็อกด้วยวิธีไหนก็ได้ ใส่เบอร์ ใส่รหัสผ่าน หรือว่าจะล็อกอินด้วย LINE หรือ Face อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้มินจะ คือมินจริงๆมินต้องบอกว่ามินอะมีบัญชีอยู่แล้ว มีวงเงินมีอะไรอยู่แล้ว อันนี้มินจะมาลองสมัครใหม่นะคะ ร้านนี้ลองใส่โอ้รหัสผ่าน โอเค อันนี้เราลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็กดสมัครทันที แจ้งเตือนพนักงานทุกคนในบริษัทนี้จะไม่ของท่านไม่ว่าช่องทางไหน โอเคค่ะ นี่นะคะ พอเราเข้ามามันจะมีขั้นตอนอยู่โดยรวมประมาณ 1 2 3 4 5 ก็คือขั้นตอนแรกข้อมูลบัตรประชาชน เราก็ถ้าเรากดเข้าไปมันจะขึ้นมาวิธีการถ่ายรูปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว เขาจะขึ้นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือตัวนี้คอมตัวนี้ก็คือตัวที่มินสั่งมาจากในแอปนะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่าเขาจะมีรูป เราก็จะถ่ายบัตรประชาชนโดยที่ให้รูปของเราอยู่ตรงกับรูปที่เขากำหนด แล้วก็ให้ตาคุดอยู่ตรงกันอย่างนี้นะคะ นอนถ่ายแบบนี้นะคะ ถ่ายแนวนอน แล้วก็ถ่ายตามเขาถ่ายด้านหลัง แล้วก็ถ่ายภาพตัวเองแบบถือบัตรประชาชนนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะกำหนดกรอบมาให้เลย แล้วก็ทำแบบนี้ ตรงนี้คือบัตรประชาชนที่เราจะถือ อันนี้คือหน้าของเรา เราต้องให้เห็นประมาณนี้นะคะ มันถึงจะผ่าน โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลบัตร ตึ๊ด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  แล้วก็ใส่ขั้นตอนต่อไป พอขั้นตอนต่อไปปุ๊บ มันจะขึ้นข้อมูลติดต่อ คืออันนี้มินทำไปแล้วนะคะ มินก็เลยทำไม่ได้ ปุ๊บ เราก็จะกรอกไปข้อมูลติดต่อ ข้อมูลอาชีพ ตรงข้อมูลอาชีพเนี่ยค่ะ ถ้าเราเป็นนักศึกษา เรามีบัตรนักศึกษา ก็เอามาถ่ายเหมือนบัตรประชาชนอย่างนี้เลยค่ะ บัตรนักศึกษา แล้วก็กรอกข้อมูลที่เราเรียน มินขอบอกว่าถ้าเราเป็นนักศึกษาเรามีบัตรนักศึกษา มีข้อมูลบัตรนักศึกษาทุกอย่าง มันจะ ได้เร็วมากประมาณ 2 วันอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้แล้วแบบ อย่างช้าเลยก็คือ อย่างเร็วเลยก็ประมาณวัน2วันเขาจะตรวจแล้วแต่ค่ะ ว่าช่วงนั้นน่าจะแบบช่วงนั้นคนสมัครเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยืนยันใบหน้า เสร็จแล้วเราก็รอ เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะเนี่ยค่ะ ส่งข้อความมาตรงนี้ วิธีการดูข้อความก็คือกดมาตรงบัญชี ที่แรกมันจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดมาตรงบัญชี แล้วก็ ตรงข้อความด้านบนที่เป็นจุด3จุด กล่องข้อความตรงนี้กดเข้าไป แล้วก็กดตรงระบบ เนี่ยค่ะ ถ้าเราได้มันก็จะขึ้นมาให้เราบอกว่า เราสมัครเครดิตผ่านแล้ว เราได้วงเงินเท่าไหร่ ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะบอกตรงนี้เหมือนกันค่ะ จากนั้นเราจะดูวงเงินได้ตรงนี้ กดมาตรงวงเงินตัวนี้มันจะขึ้นวงเงินให้เลยนะคะ แล้วก็ รอแค่นั้นเองค่ะ ถ้าใครตรงที่ทุกคนจะเห็นนะคะ ว่าตอนที่เราสมัครอ่ะ มันจะขึ้นว่า รหัสแนะนำอันนี้คือถ้าทุกคนกดรหัสแนะนำของคนที่เขามีเครดิตอยู่แล้ว คนคนนั้นเขาก็จะได้รับเครดิตได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้รับพลังเพิ่มด้วย แล้วตัวของคุณเองที่กดก็น่าจะได้เหมือนกันนะคะ คือเดี๋ยวมินจะทิ้งรหัสของมินไว้ก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวมินจะลองเข้ามาชิมดูนะ อันนี้คือโดยคร่าวๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้มินลองสมัครให้ดู ลองแบบ เข้าวิธีการผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อ อันนี้ก็คือเข้ารหัส มินกดตรงไหนก็ได้เพราะว่า มินเข้าไปแล้ว เนี่ยของมินถ้าเรากดมา อันนี้ก็คือหน้าของมินนะคะ ถ้ากดมาตรงวงเงินก็คือตรงนี้ มินเหลือวงเงินอยู่ 3,400 จริงๆได้ 19,000 นะคะ 19,000 นี่คือทีแรกมินได้ 15,000 นะคะ แล้วจากนั้นมินก็มาอัพ เดี๋ยวคลิปหน้ามินจะมาสอนอัพวงเงินก็แล้วกันนะคะ นี่ อันนี้ก็คือมินนะคะ ของที่มินสั่งมา ก็คือ2ตัวนี้ ที่สั่งมาแล้ว ตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วค่ะ ก็ใช้ดีมาก ยังไม่ได้ผ่อนสักงวดนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ถึงกำหนดเวลา ถ้าถึงกำหนดเวลาแล้ว เขาจะส่งบิลมาตรงนี้ ตรงบิลของฉันเห็นไหมคะ ดูทั้งหมด อันนี้คือมินยังไม่มีบิลนะ เนี่ยขึ้นบิลขึ้นมาแล้ว 1,400 ก็คือ มินสามารถจ่ายไปได้เลยเนี่ย มี2อัน อันแรก 9,674 บาท เอ้ย 967 บาท อีกอันนึงก็ 493 บาท รวมกัน 2 บิลก็เป็น 1,400 นะคะ ต่อเดือน ได้ 2 เครื่องมันก็ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ เรา สามารถทำงานพาร์ทไทม์เพื่อจ่ายเพื่อผ่อนของที่เราอยากได้ได้ เช่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ ก็คุ้มค่าทุกนาที กำหนดชำระเงินคือวันที่ 9 นะคะ เดี๋ยวมันก็จะต้องชำระแล้ว คือรหัสแนะนำดูตรงไหนนะคะทุกคน มินไม่แน่ใจ อันนี้ก็คือไม่เคยเช็คอินทันเลยแฮะ มาเช็คอินเพื่อรับ T-Coin อันนี้ได้นะคะ เอาไปซื้อคูปองหรือว่า ส่วนลดต่างๆของที่เราต้องการได้ค่ะ อันนี้ก็คือรีวิวของคนที่เขา รับสินค้าไปนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น flash sale คือลดราคา คือลดเยอะมาก คุ้มอยู่นะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งรีบร้อน ใจเร็วด่วนได้ไปซื้อของที่เราต้องการเลย แต่ว่าเราก็ มาดูของตรง flash sale ที่เขาก็จะเปลี่ยน พอครบกำหนดเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อมีของที่เราอยากได้นะคะ อันนี้ ส่วน เขาเรียกว่าอะไร หมวดหมู่จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ เราก็สามารถกดได้เครื่องใช้ไฟฟ้า ความงาม แฟชั่นต่างๆ อะไรมันเขาขึ้นเป็นหมวดให้เลยมีทุกอย่าง ลองเข้ามาดูกันก่อนได้ค่ะ ถ้ามีอะไรก็ เม้นถามมินไว้ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมและการติดตามนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ